ภาพเสียง สัญญาณช้านิดนึงเนาะ โอเคครับ
ไม่ได้จ้างคนใหม่เข้ามา แล้วคนที่อยู่ต่อคือ
เดี๋ยวทดสอบภาพเสียงนิดนึงเนาะ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพเสียง ภาพเสียงโอเคเนาะ สวัสดี FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พฤหัสบดีเช้าเนาะ ก่อนไปทำงานนะครับ เพื่อทำ challenge เก็บเวลาการไลฟ์นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา วันนี้ 26 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็เป็น 26 เดือน 6 2568 นะครับ ก็ถือเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเนาะ พฤหัสด้วยนะครับ หลายๆ โรงเรียนนะครับ ก็วันนี้มีการไหว้ครูนะครับ ไหว้ครูเนาะ หลายโรงเรียนก็จัดไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ปกติก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะครับ พฤหัสที่ 3 ของเดือนมิถุนายนเนาะ แต่ถ้าเป็นมหาลัยนะครับ ตอนนี้มหาลัยก็จะเปิดทีหลังนะครับ ก็คือเปิดหลังจากพฤษภานะครับ มิถุนา มิถุนาเปิด ก็อาจจะปฐมนิเทศก่อน แล้วก็ไปจัดเดือนกรกฎาเนาะ นี่ก็แล้วแต่บริบทของมหาลัยหรือว่าวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆ นะครับ วันนี้ มาแนะนำนะครับ หลังจากที่ได้ปล่อยคลิปนะครับ ได้ทำคลิปได้ทำ เทคนิคการทำคลิปสั้นหรือว่าทำ คอนเทนต์ต่างๆเนาะวันนี้ ก็ได้ผลนะครับเอาถือว่ามาแนะนำกันสั้นๆนะครับ ในเรื่องของ การทำคลิป AI ต่างๆเนาะ มาฟังคลิปนี้นิดนึงนะครับ นี่ก็ ต้องขอบคุณยอดวิวเนาะ FC กดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้กดไลค์กดวิวนะครับพันกว่าแล้วเนาะมาฟังนิดนึงว่า ปังไหมนะครับ คลิปนี้ สักครู่นะครับ เน็ตจะช้านิดนึงเนาะเน็ตจะช้านิดนึง ช่วง ช้านิดนึง อ๋อเห็นหน้าโฟกัสโฟกัสหน้า คลิปนี้นะ จาก TikTok ตอนนี้ยอดวิวก็100กว่านะครับ ไปลง YouTube นะครับว่าได้เท่าไหร่เนาะมาดูกัน
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
คลิปนี้คลิปนี้
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศ ฉันรู้
ก็ปล่อยไปเมื่อวานเนาะ เมื่อวานปล่อยไป ตอน ช่วงสายๆหรือช่วงไหนดูเวลานิดนึง ก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ YouTube 14 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ เป็นคลิปสั้นนะครับ เป็น short คลิปเนาะปล่อยไป 14 ชั่วโมงที่แล้วเมื่อวาน ตอนนี้ยอดอยู่ที่พันกว่าแล้วเนาะ แล้วก็ อีกคลิปหนึ่ง ก็1,300นะครับ ตรงนี้ เรามาวิเคราะห์กันในการทำคลิปนะครับ แสดงว่า AI หรือ FC ทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปจะไม่ชอบนะครับ อันนี้เคยฟังมาเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะได้พิสูจน์แล้วนะครับ ไม่ชอบคลิปยาวที่เกิน 3 นาทีขึ้นไปนะครับ เหมือนเราไลฟ์เหมือนผมไลฟ์หรือว่าใครไลฟ์ ก็จะเข้ามาดูประมาณ 1 นาทีนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีเนาะอย่างมากก็ 5 นาที 6 นาทีนะครับ ฉะนั้น ช่วง peak นะครับ ช่วง peak ก็คือช่วงต้น ช่วงต้น ว่าเรานำเสนออะไรนะครับ เรา present อะไร ที่ให้ถูกใจ ถูกจริตหรือว่าถูก ที่คนชอบนะครับ ที่คนชอบเนาะ อันนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับมาตรฐานชุมชนด้วยเนาะมันก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมนะครับเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ ตอนนี้ PDPA นะครับ ก็ต้องระมัดระวังหลายอย่างเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะชอบคลิปที่ ตลกโปกฮาหรือว่าคลิปที่ เป็นเขาเรียกว่าทีเผลอนะครับ จังหวะที่เห็น อินฟลูเอนเซอร์นะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะตอนนี้เขาก็ ทำ อันนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันเนาะมาแนะนำ ก็ฝากติดตามตอนนี้ทาง ช่องนี้นะครับ PICHET Chantepa นี้ ติดตามครบแล้วเนาะเขาให้ติดตามได้ 10,000นะครับ หมายถึงว่าเราไปติดตามเพื่อนๆที่ ดูหรือเล่น TikTok นะครับได้ 10,000 ตอนนี้ผมติดตามครบแล้วไม่สามารถติดตามเพิ่มเลยแล้วก็จะ เข้าไปกดหัวใจนะครับ ที่คลิปที่ชอบเนาะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวถ้าติดตามอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของจารย์ลีศรีเกตนะครับ อันนี้ยังติดตามได้อยู่นะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวกดติดตามกลับให้เนาะตอนนี้ ของ จารย์ลีศรีเกตเท่าไหร่เนี่ยดูเข้าไปดูให้ ยังได้อยู่เนาะน่าจะยังได้อยู่นะ
สำนักงานศาลยุติธรรม
ตอนนี้จารย์ลีศรีเกตนะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งเนาะ กำลังติดตาม 491 นะครับ บัญชีแล้วก็ผู้ติดตาม 117 เนาะก็ ติดตามมาติดตามกลับนะครับ ส่วน พิเชษ เดี๋ยว พิเชษนี่น่าจะเกินอย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกว่าน่าจะเกินพิเชษนี่น่าจะเกินอย่างที่บอกว่าน่าจะเกิน ที่บอกไปว่าเกิน ตอนนี้ติดตามครบ 10,000 แล้วนะครับ 10,000 บัญชีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาไล่ดูว่าบัญชีไหนไม่เคลื่อนไหวนะครับ หรือเป็น TikTok เขาเรียกว่าอะไร TikToker ที่เป็น AI เนาะ ก็จะ ลบออกนะครับ เพื่อได้ติดตามที่เราชอบเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามนะครับ แอดครูลีศรีสะเกษหรือว่าพิเชษฐ์ลีจันเทพาที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ ผู้ติดตาม 2,804 account หรือว่า 2,804 บัญชี แล้วก็ผู้ถูกใจตอนนี้ได้ 20.9K แล้วนะครับ ก็ประมาณ 20,000 กว่าเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทาง FC ของเราเนาะ ที่ติดตามนะครับ ก็ จะ นำคลิปดีๆเนาะนำคลิปดีๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ กี่นาทีแล้ว เครื่องน่าจะมีปัญหาแล้ว <laughs> กดไม่ไป กดไม่ไป ค้างนะครับ เครื่องค้าง โอเค ประมาณนี้เนาะ7 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับ ประมาณนี้ก็ฝากติดตามนะครับ ก็จะ พยายามนะครับ ทำคลิปดีๆนะครับ มาให้ FC ของเราได้ติดตามเนาะ โอเค ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ น่าจะมีปัญหาแล้ว กดออกไม่ได้